สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ดวงชะตาชีวิตให้กับท่าน สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะแนวทาง ความคิด ในการรอบรู้เรื่องดวงชะตาชีวิต จะเป็นเช่นไรผมจะ วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกได้ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับสมาชิกที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์เป็นราศีของธาตุไฟครับราศีธาตุไฟดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ ไปสถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุนนะครับราศีเมถุน ถ้าไล่ตามทักษา ทักษา จากราศีทักษา ตาม ทวนเข็มนาฬิกาก็ไล่ตั้งแต่ตนุกรุมพระสัจจะพันธุปุตตะอาริปัตตนิวรณะสุภกรรมะลาภะ ดาวอาทิตย์ตกเรือนลาภะเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนของเรือนลาภะก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธ ดาวพุธเรือนราคะดาวพุธ ไปสถิตอยู่ในตำแหน่งของเรือนในของเรือนราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภเรือนลาภะนะครับ ท่านสมาชิก ที่เกิดในราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับสุขภาพร่างกายของท่านเป็นเช่นไรนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับเกี่ยวกับสุขภาพดาวสุขภาพดาว อังคารและดาวเสาร์นี่ดาวสองดวงนี้เป็นดาว เรี่ยวแรงดาวพระดาวกำลังนะครับดาวกำลังสองดวงนี้หมดนะครับดาวสองดวงนี้หมดฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคมท่านควรรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอครับ การพักผ่อน ทานรับประทานอาหารให้อิ่มแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพจะได้แข็งแรงครับในช่วงนี้พลังในร่างกายของท่านมันไม่ดีครับเกิดความ เบื่อหน่ายท้อแท้กับ สภาพร่างกายของตัวท่านเองครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับจะเป็นเฉพาะอยู่ในช่วงกรกฎาคมเท่านั้นนะครับถ้าดาวอังคารย้ายดาวเสาร์ย้ายก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตก็จะ ปรับเปลี่ยนไปตามดวงดาวที่โคจรสถิตอยู่นะครับ ฉะนั้นตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่สิบห้าครับดาวพละพลังดาวกำลังไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับ ไม่สู้จะดีเท่าที่ควรเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้กับการดำเนินการใช้ชีวิตประกอบอาชีพหน้าที่การงานในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนครับเหนื่อยครับ เหนื่อยในหน้าที่การงานสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับเรือนต่อไปคือครับเรือนต่อไปคือ ดาวกระดุมพระครับตนุกระดุมพระดาวกระดุมพระ กระดุมพระคือการเงินการทองโชคลาภนะครับการเงินการทองดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งไหน อยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภนะครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนครับ อยู่ในตำแหน่งของราศีพฤษภพฤษภอยู่ ทับกับราดาวศุกร์อยู่ครับ ดาวศุกร์ดาวการเงินการทองฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมโชคลาภลอยเรื่องการเงินการทองของท่านจะดีมากนะครับ การประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานเกี่ยวกับด้านทำธุรกิจการค้าการขายจะส่งผลรุ่งเรือง ราบรื่นส่งผลดีที่สุดถ้าท่านที่ ทำงานอาชีพเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ งานติดต่องานเจรจาหรือแม้แต่ศิลปะ การแสดงทุกแขนงนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วง ที่ท่านจะส่องแสงเรื่องโชคลาภจากหน้าที่การงานการเงินการทองสภาพคล่องก็จะหมุนส่งผลดีนะครับสำหรับท่านที่เกิด ในราศีสิงห์นะครับช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ดวงดาวที่สองดวงที่ผมวิเคราะห์ว่ามันเสียคือดาวเสาร์และดาวเสาร์และดาวอังคารครับดาวกำลัง กำลังคือท่านอาจจะอาจจะช่วงเป็น ช่วงขาขึ้นดวงชะตาชีวิตหักโหมเกี่ยวกับหน้าที่การงานมากเกินไปไม่มีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาครับ ควรที่จะแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีสิงห์นะครับเรื่องต่อไปครับตานุกนุภาสัจจปันตุปุตตะอลิปัตตะนิปัตตนิคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยา คู่หุ้นส่วนการประกอบอาชีพธุรกิจการลงทุนร่วมหุ้นอันใดก็ตามนะครับช่วง เดือนกรกฎาคมนะครับดาวคู่หุ้นส่วนดาวดวงหนึ่งคือดาวราหู ดาวราหูถ้าท่านเกี่ยวกับทำอาชีพเกี่ยวกับการติดต่องานงาน งานติดต่อเรียกว่างานเป็นนายหน้า ก็จะส่งผลในทางที่โชคลาภการเงินการทองจะดีมานะครับดาวราหูดาวดวงหนึ่งครับอีกดาวดวงหนึ่งคือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ตกเป็นอรินะครับตกเป็นอริระวังมีปัญหาเรื่องขัดแย้งกับ ชีวิตครอบครัวของท่านเองนะครับชีวิตความรักอาจจะไม่ราบรื่นในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่นะครับถ้าท่านที่ไม่มีครอบครัวท่านจะส่งผลในทางที่ดีขึ้นครับโชคลาภการเงินการทองโชคลาภเรื่องชีวิตความรักจะสดใสผ่องใส ให้ท่านเจ้าของดวงชะตาที่เกิดราศีสิงห์ช่วงเดือนกรกฎาคมถือว่าเป็นดวงที่ดีมากนะครับ เรือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะกรรมะคืออาชีพหน้าที่การงาน หน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่งานประชาสัมพันธ์งานติดต่องานบริการงานต้อนรับนะครับช่วง เดือนกรกฎาคมครับดาวดวงนี้ให้คุณให้ส่งผลให้คุณเต็มที่นะครับดาวพุธดาวการติดต่อดาวศุกร์ดาวการเงินดาวโชคลาภ งานประชาสัมพันธ์งานประชาสัมพันธ์งานต้อนรับงานบริการงานศิลปะ ทุกแขนงครับด้านศิลปะการแสดงทุกแขนงจะส่งผลดีมากในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับสมาชิกที่เกิดในราศีสิงห์ครับเรือนต่อไปครับกัมมะลาภะลาภะโชคลาภ โชคลาภเรื่องการเงินการทองลาภลอยลาภลอยจะส่งผลดีไหมลาภลอยก็คือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดาวราหูนี่เป็นดาวการพนันนะครับดาวพนันฉะนั้น ท่านจะมีโชคลาภลอยเกิดขึ้นในช่วงเดือน กรกฎาคมสำหรับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีสิงห์นะครับเลขที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเป็นเลขมงคลก็คือเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งจำไว้นะครับเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นเลขส่งผลให้ท่าน มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเลขสองตัวนี้ครับน่าจะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคม วันที่หนึ่งกรกฎาคมหรือเป็นวันที่สิบหกกรกฎาคมหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็จะมาตามสูตรนี้แน่นอนครับมาตามดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์แน่นอนครับโชคลาภลาภลอยเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเลขมงคลเลข เลขส่งผลให้ท่านมีความสุขความสมหวังเกี่ยวกับตัวเลขนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับให้มงคลที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกโชคลาภลาภลอยเกิดขึ้นนะครับนี่คือการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตของสมาชิกที่เกิดในราศีสิงห์นะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบครับทักษะวันเกิดประกอบตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ เสาร์พฤหัสราหูศุกร์จะเป็นเช่นไรครับท่านที่เกิดในแต่ละวันผมจะ วิเคราะห์ทักษะวันเกิดทักษะเกิดก็คือทักษะวันเกิดประกอบดวงชะตาจากราศีทั้งสิบสองราศีนะครับมาเทียบเคียงครับ ดูวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารตกเรือนไหนตกเรือนของลา ลาภะโชคลาภครับบริวารให้โชคให้ลาภนะครับ บริวารให้โชคให้ลาภมีโชคมีลาภจากบริวารนะครับอาจท่าน บริวารในที่นี้อาจจะ โชคลาภเกี่ยวกับเลขมงคลเกี่ยวกับสิ่งของที่ท่านใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็ตามบ้านเลขที่ก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นบริวารของตัวท่านเองนะครับแม้แต่คนรอบข้าง เกี่ยวกับเรื่องคนให้โชคให้ลาภนะก็โอกาสที่ท่านจะมีโชคมีลาภมากที่สุดนะครับวันอาทิตย์ครับ วานบริวารอายุสุขภาพดีครับเดชดีเดชเดชวานอายุเดชดาวเดชดาวอังคารนี่ครับดาวเดชเป็นดาวเสียไม่สู้จีดีเท่าที่ควรครับวานอายุเดชสีมูละมูละมูละมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะครับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือท่านจะมีการโยกย้ายเดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงานในสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่งานบริการงานต้อนรับงานประชาสัมพันธ์มีโอกาสโยกย้ายเดินทางบ่อยนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะก็เสียไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับไม่สู้จะดีเท่าที่ควรฉะนั้นท่านเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ที่ผมวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นว่าดาวอังคารดาวเสาร์มันเสียอยู่ดาวอังคารดาวเสาร์เสียอยู่ก็เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้เหนื่อยกับหน้าที่การงานที่ท่านได้รับมอบหมายจากบริษัทจากคณะจาก หน่วยงานที่ท่านได้กระทำอยู่นะครับอาจมีทั้งผลดีผลเสียครับถ้าหลังจากวันที่สิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วท่านจะราบรื่นส่งผลให้ท่านโดดเด่นดีที่สุดนะครับไม่เหนื่อยไม่ท้อแท้นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี กาลีมนตรีดาวมนตรีในที่นี้ดาวมนตรีดาวราหูเป็นดาวมนตรีราหูให้คุณให้โชคให้ลาภนะครับให้ราหูเป็นดาวโคตรธรรมค้ำจุน สิ่งลึกลับหรือว่าราหูส่งผลให้ท่านได้โชคลาภ ดังที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นตัวเลขมงคลในท่านนิมิตอยู่นะครับ ท่านนิมิตอยู่ฝันเห็นตัวเลขใดก็ตามท่านควรที่จะไปเสี่ยงซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลในตัวเลขที่ท่านได้ฝันถึงนะครับนิมิตเห็นนะครับนี่คือ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันต่อไปครับคือวันจันทร์จันทร์เป็นบริวารบริวารอายุ บริวารอายุคนที่เกิดวันจันทร์จันทร์เป็นประอยู่ตำแหน่งนะครับไม่ค่อยสู้จะดีครับจันทร์ จันทร์มืดครับจันทร์ไม่ส่องแสงครับอายุเสียครับ สุขภาพตกมรณะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์ราศีสิงห์ ช่วงเดือนกรกฎาคมต้นเดือนนะครับควรรักษาสุขภาพตนเองให้ดีนะครับ ควรรักษาสุขภาพของตัวท่านเองให้ดีไม่สู้จะดีเรื่องสุขภาพครับวันอายุเดช ดาวเดชดีสีสีก็เสาก็เสียครับวันอายุเดชสีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลีนะครับ อ่ามนตรีกาลีท่านที่เกิดในวันจันทร์อายุเสียนะครับ งานอายุเดชสีเสียทรัพย์เสียเงินเสียทอง วันอายุเดชสีมูละ มูละมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานอุตสาหะอุตสาหะเป็นเรือนลาภะ ดาวกาลีคือดาวอาทิตย์โชคลาภขัดโชคขัดลาภในช่วงนี้ถ้าท่านที่เกิดในวันจันทร์ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเสี่ยงก็พอแต่น้อยครับ เสี่ยงพอแต่น้อยเพราะท่านมีอุปสรรคเรื่องทุกเรื่องครับสุขภาพไปดีการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงเดือนกรกฎาคมก็ไม่สู้จะดีครับหลังจากวันที่สิบห้ากรกฎาคมไปแล้วค่อนค่อยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะมีโชคไปลาภจากเลขมงคลในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันต่อไปครับคือวันอังคารครับอังคารคือบริวารบริวารตกมรณะไม่สู้จะดีเลยครับบริวารตกมรณะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับ วันอายุเดชดาวเดชเสียครับดาวเดชก็เสียด้วยถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องกันแกล้งครับวันอายุเดชสีดาวสีเสียครับดาวพฤหัสเป็นดาวสีประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเหนื่อยครับในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี มนตรีกาลีนะครับมนตรี เกี่ยวกับโชคลาภอาจจะมีคนมาทำคำจุนให้โชคให้ลาภนะครับ มนตรี วิวานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะอุตสาหะในที่การงาน เกี่ยวกับงานบริการงานต้อนรับส่งผลดีครับดาวศุกร์ให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองครับมนตรีดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีเป็นดาวมนตรีเรือนลาภะถือว่าอุป วานอายุเดชศรีมูละถือว่าเป็น ดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องหน้าที่การงานช่วยเหลือนะครับก็ส่งผลให้ท่านได้ราบรื่นนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันอังคารนะครับวันต่อไปครับคือพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารนะครับบริวารอายุเดชศรี มูละอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับพุธเป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะก็ถือว่าตกเรือนกรรมะถือว่าเหนื่อยกับบริวารนะครับเหน็ดเหนื่อยช่วงนี้ท่านอาจจะมี ประกอบอาชีพการงานก็อาจจะส่งผลในทางที่ดีโชคลาภลอยเกิดขึ้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยครับบริวารอายุสุขภาพไม่สู้จะดีครับวันอายุ วันอายุ เดชดาวเดชพฤหัสเสียด้วยนะครับเดชเสียด้วยนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องต้องระวังครับ วันอายุเดชสีดาวสีคือดาวราหูตกเรือนลาภะโชคลาภ โชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขมงคลนำโชคที่ผมวิเคราะห์นะครับคือหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับควรเสี่ยง ลอตเตอรี่ไว้นะครับในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์เด็กมงคลชีวิตนะครับ ราหูเป็นดาว สีส่งผลสำเร็จในเรื่อง เกี่ยวกับแสวงหาโชคลาภนะครับ มน สี มนตรี วานอายุเดชศรีมูลอุตสาหะอุตสาหะในที่การงานเป็นเรือนลาภะท่านจะมีการ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาว เป็นดาวอุตสาหะนะครับส่งผลในทางที่ดีและได้รับโชคลาภตำแหน่งที่การงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนพุธกลางวันนะครับ วันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารบริวารอายุเดช ศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีเสาร์ เป็นบริวารเสาร์เป็นอรินะครับเสาร์เป็นบริวารบริวารเป็นอริฉะนั้นบริวารเป็นอริท่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับด้านเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่อง เครื่องใช้ต่างๆนะครับท่านมีปัญหาเรื่องในเรื่องบริวารเป็นกาลีหรือจะถูกบริวารคนรอบข้างคิดทรยศหักหลังนะครับอาจจะมีปัญหา เล็กน้อยในเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบห้านะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับสุขภาพไม่ดีครับอายุก็สุขภาพไม่ดีด้วยนะครับเป็นคนวิตกกังวลเครียดคิดมากหลายเรื่องนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุเดชดาวเดชตกเรือนลาภะก็ถือว่าดีครับอำนาจวาสนาดีอยู่นะครับ ไปถึงกับว่าย่ำแย่ตกต่ำเกินไปครับวันอายุเดชสีดาวสีดาวศุกร์เป็นดาวสีส่งผลสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานถ้าหลังจากเดือนวันที่สิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไปดวงชะตาของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับในทางที่ดีส่งผลในทางที่ขึ้นวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีดาวมนตรี ดาวอังคารเป็นดาวมนตรีก็จะเคลื่อนย้ายนะครับเข้าตำแหน่งของของราศีเมษเป็นดาวเกษตรส่งผลให้คนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นสดใสให้กับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับบริวารบริวารเป็นอริก็เหมือนกันกับวันเสาร์ครับไม่สู้ยีไม่สู้จะดีนะครับบริวารอายุสุขภาพดีครับวานอายุเดชดาวศุกร์คือเดชเดชตกเรือนกรรมะถือว่าตำแหน่งที่การงานโชคลาภตำแหน่งที่การงานส่งผลในทางที่ดีครับวานอายุเดชสีดาวสีดาวสีส่งเสริมความสำเร็จโชคลาภลอยเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับดาวอาทิตย์นะครับวานอายุเดชสีดาวสีดาวสีไม่ส่งผลความสำเร็จเกี่ยวเรื่องโชคลาภครับเกี่ยวเรื่องโชคลาภก็คือดาวสีก็ตก เกาะกลุ่มอยู่ดาวราหูนะครับเลขมงคลก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ ควรที่จะเสี่ยงไว้นะครับใน งวด วิเคราะห์น่าจะเป็นงวดในวันที่ หนึ่งหรือวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมท่านสมาชิกที่เกิดในราศีสิงห์นะครับวันอายุเดชสีมุละอุตสาหะอุตสาหะในช่วงต้นเดือนครับอุตสาหะเสียอยู่นะครับดาวอุตสาหะช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบห้าดาวอุตสาหะตกมรณะเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้หน้าที่การงานนะครับถ้าหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วดาว ดาวอังคารดวงนี้จะย้ายโคจรเข้ามาอยู่ในราศีเมษเป็นดาวเกษตรส่งผลได้รับเกียรติยศชื่อเสียงในหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีดาวมนตรี ดาวมนตรีคือดาวพุธเป็นดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ เรื่องหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีมากที่สุดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับวันต่อไปครับคือวันราหูครับบริวารบริวารเป็นราหูเป็นบริวารบริวารอายุ เดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลี บริวารส่งผลดีครับวานอายุสุขภาพดีครับเดชดีเดชตำแหน่งที่การงานเรือนลาภโชคลาภครับวานอายุเดชศรีมูละ มูละดาวดาวจันทร์เป็นดาวสีส่งผลความสำเร็จครับ สีมูละ อุตสาหะอุตสาหะในที่การงานเป็นดาวพุธอยู่เรือนกัมมะก็ถือว่าราบรื่นนะครับราบรื่นส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีดาวมนตรีตก เป็นอริก็ไม่มีผลอะไรครับดาวกาลีดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนก็ถือว่า เป็นที่พึ่งของตนเองที่มากกว่าในช่วงนี้นะครับ ส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลกินีไม่ส่งผลไม่ส่งผลเต็มที่นะครับไม่ส่งผลเต็มที่สำหรับท่านที่เกิดใน วันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวาร บริวารอายุสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวเดชดีครับสีสีก็คือดาวอังคาร ดาวสีไม่ประสบความสำเร็จนะครับวันศุกร์ครับวันอายุเดชสีมูละ อุตสาหะมนตรีถือว่าวันศุกร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมไม่ราบรื่นให้ท่านทำให้ท่านไม่ราบรื่นในดวงชะตาชีวิตนะครับเป็นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมาในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนหลังจากกลางเดือนไปแล้ว ดวงดาวมันจะโยกย้ายเปลี่ยนไปอีกทีหนึ่งนะครับดาวพฤหัสก็จะย้าย ดาวอังคารก็จะย้ายจะส่งผลให้ท่านในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ไม่ควรที่จะไปที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เพื่อมันจะเป็นช่วงๆนะครับไม่ได้เป็นตลอดชีวิตนะครับเป็นช่วงๆในเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่สองอาทิตย์สามอาทิตย์จะมีการปรับเปลี่ยนดวงดาวที่มันโคจรไปแต่ละแต่ละราศี เรียกว่าดาวจรสถิตในแต่ละราศีบางคนบางท่านอาจจะดวงดาวตำแหน่งโคจรในทางที่ดีส่งผลให้คุณ ในทางที่ดีคือมีโชคมีลาภประกอบอาชีพการงานก็จะมีความสำเร็จความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานบางคนบางท่านดวงดาวที่มันโคจรไปตำแหน่งที่เสียดวงดาวชะตาชีวิตในช่วงนั้นก็มีอุปสรรคติดขัดไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังนะครับนี่คือวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ทั้งแปดวันนะครับได้ดูเป็นแนวทาง จะได้รู้ข้อมูลดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะตัดสินใจประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ตามครับต้องมีแนวทางมีไกด์ไลน์นำทางไกด์ไกด์ดวงนะครับแนวทางแนวทางดวงชะตาชีวิตจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทประการประกอบอาชีพหน้าที่การงานก็จะมีความสำเร็จความรุ่งเรืองความราบรื่นโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนท่านที่ดวงดีที่สุดนะครับวันที่ดีดวงดีที่สุดนะครับก็มีจะมีอยู่วัน พุธนะครับวันพุธวันพฤหัสและวันพุธกลางคืนครับถือว่าราบรื่นดีครับวันอื่นก็พอประมาณครับ วันอื่นก็พอประมาณจากเลขมงคลที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิกได้ดูคือ ควรติดตามไว้ตัวเลขนี้ครับตัวเลขตัวนี้ครับเลขโชคลาภก็คือเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งครับเป็นเลขมงคลสำหรับดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในราศีสิงห์ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการ ประกอบอาชีพหน้าที่การงานทุกคนทุกท่านนะครับการดูดวงชะตาชีวิตก็เป็นแนวทาง ชี้แนวชี้แนะนำทาง เป็นเข็มทิศอีกแนวทางหนึ่งครับให้ท่าน เจ้าของดวงชะตาทุกดวงชะตาจะประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามจะถ้าคนเราจะอยู่ในความไม่ประมาทนะครับมีสติตรึกตรองอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีแต่ความราบรื่นความสำเร็จในชีวิตถ้าคนไหนมีความประมาทเลินเล่อคนนั้นก็จะมีแต่ความหายนะความย่นตน ความล่มจมไม่ราบรื่นไม่สำเร็จในชีวิตนะครับนี่การวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนนะครับที่ก็มาติดตามรับชม มาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมเป็น แค่แนวทาง เข็มทิศชี้ช่องทางให้ท่านสมาชิกได้มีความรอบรู้ดวงชะตาชีวิตก็ฝากไว้เลยครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามและชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่มันเป็นอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปกับทุกคนทุกท่านประกอบอาชีพการงานใดก็ตามให้มีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาทุกๆคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ